สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเรามานำเสนอเรื่องน้ำบาดาลและระดับน้ำใต้ดินค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะหนึ่งนายชินวัฒน์สุขดำค่ะสองนายชัชวานเพ็งจันทร์สามนายจิราธิวัฒน์มาครับ สี่นายสุวิจักรกองดำและดิฉันนางสาวพญาชนมีเสือ ทุกคนอยากทราบไหมคะว่าในนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ น้ำที่ซึมลงไปใต้ดินนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามช่องระหว่างเม็ดดินค่ะ ในฤดูแล้งนะคะ น้ำเหล่านั้นจะถูกแดดเผาและเหยกลายเป็นไอ ส่วนน้ำที่เหลือจะถูกกักเก็บไว้ กลายเป็นน้ำบาดาลค่ะ
การแบ่งชั้นหินหรือชั้นกรวดทรายโดยใช้ระดับน้ำใต้ดิน แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ เขตอิ่มน้ำและเขตอิ่มอากาศค่ะ เขตอิ่มอากาศตั้งแต่ส่วนบนลงไปถึงระดับน้ำใต้ดินค่ะ
ส่วนเขตอิ่มน้ำนะคะ จะอยู่ต่อจากเขตอิ่มอากาศ จะอยู่และจะอยู่ภายในระดับน้ำใต้ดินค่ะ
ผิวดินที่ปกครอง ไปด้วย ดินวัสดุอินทรีย์และอนินทรีย์ต่างๆเขตอิ่มอากาศ ระดับน้ำใต้ดิน ระดับน้ำใต้ดินในฤดูแล้ง เขตอิ่มน้ำ ระดับน้ำของทะเลสาบในฤดู แล้ง หินเนื้อตัน
แหล่งกักเก็บน้ำบาดาลนะคะ จะเรียกว่าหินอุ้มน้ำ ส่วนส่วนที่รองรับนะคะ จะเรียกว่าหินกำน้ำ ซึ่งหินเหล่านั้นจะเรียกว่าหินเนื้อตันค่ะ
ในบริเวณหนึ่งอาจมีแหล่งน้ำได้หลายแห่งหรือหลายชั้นก็ได้ โดยในชั้นหินบริเวณนั้นจะเป็นแนวเอียงกับพื้นดินทำให้น้ำบนผิวดินไหล ซึมลงไป อยู่ใต้ ชั้นหินอุ้มน้ำ
สุดท้ายนี้ครับผมการที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับน้ำบาดาลทำให้เราได้ทราบว่าน้ำบาดาลมีองค์ประกอบหลายอย่างและต้องใช้เวลา หลายปีกว่าจะเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรม เราก็ควรใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่าของน้ำให้ดีที่สุด
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
การแบ่ง การแบ่งชั้นหินหรือชั้นหินกรวด หินหรือชั้นหินกรวด
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ